สวัสดีค่ะ Katie Daily ค่ะ หลังจากที่กะทิดูซีรีส์เรื่องงามบุปผาสกุณาภาคสอง InTheNameofBlossom จบนะคะ ก็รู้สึกติดขัดนิดหน่อยค่ะ อยากจะมาพูดคุยให้เพื่อนๆได้รับรู้ค่ะ ว่าเรื่องราวน่ะเป็นยังไงบ้าง ซีรีส์จีนเรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์ย้อนยุคแนวโรแมนติกดราม่า และการแข่งแย่งชิงไหวชิงพริบทางธุรกิจและการเมือง กะทิจะมาเล่าตั้งแต่ต้นจนจบอย่างย่อๆนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนค่ะ ใครที่กลัวสปอย กดข้ามไปเลยนะ เอาละเอาละมาเริ่มที่งามบุปผาสกุณาเรื่องนี้นะคะ เป็นภาคต่อของซีรีส์เรื่องงามบุปผาสกุณา ได้กลับมาสานต่อเรื่องราวความรักและอุปสรรคของนางเอกของเรา เหอเหวินฟาง นำแสดงโดยหยางจือ ขออวยนิดนึง เพราะว่าหยางจือเล่นเรื่องนี้สวยมากเลยค่ะ เหอเหวินฟางเป็นหญิงสาวผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะปลูกดอกโบตัน ส่วนเจียงฉางหยาง พระเอก รับบทโดย LiXian ขุนนางหนุ่มมากความสามารถแห่งราชสำนักถัง เรื่องราวในภาคนี้เริ่มต้นขึ้นหลังจากที่เหอเหวินฟางได้สร้างชื่อให้กับสวนฟางหยวนของเธอจนกลายเป็นแหล่งการค้าดอกโบตันที่โด่งดังที่สุดในเมืองฉางอาน อย่างไรก็ตามความสำเร็จของนางได้นำมาซึ่งคลื่นใต้น้ำทางการเมือง และศัตรูที่คาดไม่ถึง ตอนที่หนึ่ง เปิดฉากความวุ่นวายในจวนของเจียนฉานหยาง เมื่อเหลียงโจว อนุภรรยาที่อ๋องหนิงส่งมาเป็นไส้ศึก เริ่มแผนการด้วยการใส่ร้าย เพื่อนสนิทของเหอเวินฟาง ทำให้นางเอกของเราต้องออกโรงปกป้องและสืบหาความจริง ตอนที่สอง อดีตสามีของนางเอกของเรายังคงตามตอแยไม่เลิก ด้วยการหลอกนางเอกไปพบที่เรือเพื่อรื้อฟื้นความหลัง และทำให้ท่านหญิงหึงหวงอย่างหนัก และตัดสินใจที่จะจัดการกับเฮอเวินฟาง โดยฉวยโอกาสใส่ร้ายนางเอกของเราว่าเป็นตัวต้นเหตุของหญิงสาวนางหนึ่งที่ได้รับยาจากร้านของนางเอก แล้วก็เสียชีวิตลง ตอนที่สาม ด้วยไหวพริบของเฮอเวินฟางสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองและเพื่อนๆได้แต่ก็ยังไม่วายถูกลอบวางยาพิษ โชคดีที่นางเอกรู้ทันและซ้อนแผนจนกลับมารอดชีวิตได้ ตอนที่สี่ เจียงฉางหยางเห็นว่าเหลียงโจวเป็นภัยจึงตัดสินใจส่งตัวคืนให้กับอองหนิง เป็นการประกาศสงครามเต็มรูปแบบ ฝั่งอองหนิงและอดีตสามีของเฮอวันฟางจึงร่วมมือกันใส่ร้ายว่าพระเอกเป็นผู้วางยาพิษพระสนมซูเฟย ทำให้เขาถูกจับเข้าคุกหลวง ตอนที่ห้า เฮอเหวินฟางทุ่มเทวางแผนและใช้สติปัญญาทั้งหมดเข้าช่วยเหลือ จนพาเจียงฉางหยางออกจากคุกได้สำเร็จ แต่ยังไม่ทันได้พัก ท่านหญิงก็ส่งคนมาลอบวางเพลิงสวนฟางหยวนของนางเอกเพื่อแก้แค้น ตอนที่หก เจียงฉางหยางรีบเข้ามาช่วยเฮอวันฟางและเหล่าดอกโบตั๋นที่นางรักไว้ได้ทัน แต่จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งสองเกิดความเข้าใจผิดกัน อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังคงร่วมมือกันอย่างลับๆเพื่อสืบเรื่องราวของอองหนิง ตอนที่เจ็ดจากการสืบสวนและแรงกดดัน ในที่สุดท่านหญิงก็ยอมสารภาพความผิดของตนเอง ตอนที่แปด เมื่อแผนการล้มเหลว ฝั่งตัวร้ายจึงพยายามหาทางเอาคืนด้วยการส่งคนไปบุกค้นเรือนของพระเอกเพื่อหาหลักฐานมาเล่นงาน ตอนที่เก้า เฮอวันฟางมาถึงได้ทันเวลาพอดี และช่วยเจียงฉางหยางวางแผนกลบเกลื่อนหลักฐานต่างๆ ทำให้คนของฝั่งตัวร้ายต้องกลับไปมือเปล่า ตอนที่สิบ เฮอวันฟางสร้างชื่อเสียงกระฉ่อนอีกครั้งด้วยการแสดงฝีมือทำให้ดอกโบตันเบ่งบานในฤดูหนาวได้สำเร็จในงานต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองซึ่งมีทูตอยู่มากมาย และได้รับการยอมรับจากสมาคมดอกไม้ในช่วงเวลานั้นเอง นางได้รวบรวมความกล้าและบอกความในใจว่าฉันชอบพระเอก ตอนที่สิบเอ็ด เจียงฉางหยางกำลังจะสารภาพรักตอบ แต่เหอเหวินฟางกลับถูกลักพาตัวไปซะก่อน นางถูกวางยาพิษอีกครั้งทำให้เกิดความเข้าใจผิดครั้งใหญ่กับพระเอก ส่วนพระเอกก็โทษตัวเองมีงานใหญ่รออยู่ข้างหน้า ไม่อาจทำให้นางเอกเจ็บตัวได้นะ ตอนที่สิบสอง ครอบครัวของนางเอกปรากฏตัวขึ้นเพื่อทวงบุญคุณ พร้อมทั้งกล่าวหาว่าคนของเจียงฉางหยางเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่ของนางเอกโดนวางยาพิษด้วยความโกรธและแค้นและเสียใจ เฮอเหวินฟางจึงตัดสินใจบุกไปแก้แค้น แต่เจียงฉางหยางได้เข้ามาขัดขวาง เพราะเกรงว่านางเอกจะตกอยู่ในอันตรายและจะรู้สึกผิดการกระทำนี้สร้างความไม่พอใจให้กับนางเอกอย่างมาก จนเกิดเป็นการทะเลาะกันอย่างรุนแรง ตอนที่สิบสาม เฮอวันฟางไม่ปักใจเชื่อ จึงเริ่มสืบหาความจริงด้วยตนเอง จนรู้ว่าพ่อของตนถูกบังคับให้ขายยาให้กับขุนนางในช่วงของโรคระบาด ส่วนแม่ซึ่งเป็นผู้ผลิตยาไม่รู้เรื่องราวเบื้องหลังเลยมีชาวบ้านมากมายคุกเข่าอ้อนวอนร้านยาให้ขายยาให้ แต่ก็ไม่ได้รับยา สุดท้ายลูกน้องของเจียงฉางหยางก็เลยเข้ามาแก้แค้น เพราะว่าครอบครัวไม่เหลือใครอีกแล้ว สุดท้ายแม่ของนางเอกก็ตกเป็นเหยื่อโดนวางยาซะเอง แต่นางก็เป็นคนจิตใจดีไม่ได้ถือโทษโกรธคนร้ายเลยแม้แต่นิดเดียว ตอนที่สิบสี่ ชะตากรรมยังคงเล่นตลก เมื่อเหอวันฟางถูกโจรป่าจับตัวไปเจียงฉางหยางรีบตามไปช่วย แต่ก็ช้าไปก้าวหนึ่ง อย่างไรก็ตามความจริงได้เปิดเผยว่ากลุ่มโจรป่าแท้จริงแล้วคือชาวบ้านที่อดอยากและหิวโหย ด้วยความเห็นใจเหอเหวินฟางจึงได้ใช้ความรู้ความสามารถของเธอ ช่วยเหลือชาวบ้านจนได้รับการยอมรับ และในขณะเดียวกันอาการบาดเจ็บของเจียงฉางหยางจากแผลเก่าก็ได้กำเริบขึ้น ทำให้นางเอกต้องคอยดูแลเขาอย่างใกล้ชิดไม่ห่างเลย ตอนที่ สิบห้า เฮอเวินฟางได้ใช้ความรู้ความสามารถทางธุรกิจของเธอช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ ให้มีอาชีพและสร้างรายได้เลี้ยงตัวเองได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจใหม่ของนางเอกค่ะ ซึ่งเป็นธุรกิจเพื่อสังคมที่มุ่งเน้นการค้าและสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชาวบ้านที่ยากไร้ ตอนที่ สิบหก อองหนิงใส่ร้ายเจียงฉางหยางอีกครั้ง จนคราวนี้เขาถูกปลดลงจากตำแหน่ง แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงละครฉากใหญ่ที่พระเอกของเราวางแผนไว้เพื่อลากคอผู้กระทำผิดตัวจริงออกมา ตอนที่ สิบเจ็ด เพื่อปกป้องนางเอกจากภารกิจใหญ่ที่อันตราย เจียงฉางหยางได้ตัดสินใจมอบหนังสือหย่าให้กับนางเอก แต่สุดท้ายทั้งสองก็ได้ปรับความเข้าใจกันและกลับมาคืนดีและรักกันอย่างลึกซึ้ง ตอนที่ สิบแปด ฝั่งตัวร้ายวางแผนจะโกงข้อสอบขุนนางเพื่อทำให้คนของเจียงฉางหยางไม่ได้เข้ามาเป็นขุนนาง และเอาคนของตัวเองเข้ามาเพื่อทำให้มีอำนาจมากขึ้น เจียงฉางหยางจึงแกล้งทำเป็นเข้าร่วมกับแผนการนี้ ในขณะที่เฮอเวินฟางก็หาทางช่วยเหลือเหล่าบัณฑิตที่ยากจน ตอนที่ สิบเก้า ถึงเวลาเอาคืน ฮ่องเต้และเจียงฉางหยางร่วมกันจัดฉากเพื่อแฉความผิดทั้งหมดของอองหนิง แต่อองหนิงรู้ทันและวางแผนซ้อนแผนในเหตุการณ์ที่กำลังชุลมุนอยู่นั้น พระเอกของเราถูกแทงจนเสียชีวิตต่อหน้าทุกคน และถูกแทงต่อหน้านางเอกของเราด้วยค่ะ ตอนที่ ยี่สิบ เมื่อคิดว่าพระเอกตายแล้ว อดีตสามีจึงจับตัวนางเอกไปขัง แต่นางเอกเราก็สามารถหนีเอาตัวรอดออกมาได้ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยความแค้นและเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับเจียงฉางหยาง เฮอเหวินฟางได้เดินทางไปพบกับท่านน้าของเขาเพื่อขอความช่วยเหลือให้กับกองทัพผู้ภักดีของฮ่องเต้ จากนั้นนางก็ได้ใช้เครือข่ายทั้งหมดของตนเอง รวบรวมกำลังพลและพันธมิตรที่เคยช่วยเหลือกันไว้ เพื่อเตรียมวัสดุอุปกรณ์ อาหารและเสบียงสำหรับการต่อสู้และกวาดล้างขบวนการของอองหนิงให้สิ้นซาก ตอนที่ ยี่สิบสอง เจียงฉางหยางกลับมาแล้ว เรื่องราวเป็นว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนการของอองหนิง เขาแทงเจียงฉางหยางจริงๆ แต่เว้นจุดตายเอาไว้ เพื่อจับกุมเจียงฉางหยางเอาไปทรมาน เพื่อให้เขาคายรายชื่อขุนนางที่จงรักภักดีต่อฮ่องเต้ออกมา ด้วยงานนี้เจียงฉางหยางของเราก็เลยโดนจับไปทรมานอย่างแสนสาหัส แต่สุดท้ายเขาก็หนีรอดออกมาได้ค่ะตอนที่ ยี่สิบสาม นิงอ๋องยกทัพมาเพื่อปราบปรามเจียงฉางหยาง โดยกล่าวหาว่าเขาเป็นกบฏกองกำลังของพระเอกเกือบจะพ่ายแพ้ แต่ในวินาทีที่วิกฤตนั้นเฮอเวินฟางได้นำกำลังเสริมและเสบียงมาช่วย โดยในเสบียงนั้นมีผ้ากันไฟ ทำให้กองทัพของพระเอกเราพลิกกลับมาชนะในที่สุด ตอนที่ ยี่สิบสี่ ตอนจบนะคะ ฝั่งพระเอกได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ ในช่วงเวลาสุดท้าย อดีตสามีกลับใจและหักหลังอองหนิง แต่สุดท้ายเขาก็ถูกแทงเสียชีวิต ส่วนท่านหญิงเมื่อสิ้นไร้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ตั้งใจจะแขวนคอตาย แต่สุดท้ายก็มีแม่ชีชวนให้ไปบวช เรื่องราวจบลงอย่างมีความสุขโดยฝั่งของตัวเอกอยู่กันครบไม่มีใครเสียชีวิตเลยค่ะ แล้วในที่สุดก็ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขสักที เจียงฉางหยางจับมือกับเหอวันฟางออกตะเวนไปทั่วทุกที่เพื่อค้าขาย และช่วยฮ่องเต้สืบราชการลับต่อไปค่ะ เอาละจบแล้วค่ะ สบายใจกะทิแล้วล่ะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของกะทิไว้นะ แล้วถ้าคันปากยิบยิบจะมาเล่าเรื่องราวอะไรอีก เดี๋ยวมาติดตามกันตอนต่อไปค่ะ วันนี้กะทิไปก่อนแหละ ขอบคุณที่รับฟัง บ๊ายบายค่ะ